แนะนำวิธีการใช้งานของตัวจักรเย็บที่เป็นระบบ auto auto นะครับของแบรนด์ JUKI นะที่เป็นจักรเย็บคอมนะครับอ่าเบื้องต้นนะเปิดสวิตช์จักรนะครับสวิตช์จักรจะอยู่ด้านหน้านี้นะครับตัวนี้ที่ทางร้านจะมารีวิวจะเป็น JUKI DDL เก้าร้อยสี่ ตัวนี้มอเตอร์เสียงเงียบมากปุ๊บอันนี้คือหน้าจอพร้อมใช้งานนะเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้ปกตินะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะเดี๋ยวใช้เท้ากดแป้นเหยียบให้ดูนะครับ อ่ากดเป็นเหยียบเสร็จปุ๊บอ่านะครับหน้าจอก็จะฟ้องแบบนี้นะเขาจะเป็นสไตล์ลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย เปิดสวิตช์ครั้งแรกพอเหยียบนะจะสอบถามเราก่อน นะครับว่าเราพร้อมที่จะใช้งานจริงหรือเปล่านี่ในความหมายของผมนะผมอธิบายแบบง่ายๆให้ให้ลูกค้าทั่วไปเข้าใจนะเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับนั่นก็คือให้กดส้นเท้าครับนะ อ่าอย่างนี้เทียบจากมือผมนะครับกดส้นเท้าทำไงหลายๆท่านอาจจะงง ถ้าเราเดินจากไปข้างหน้าเราจะเหยียบไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจะเหยียบไปอย่างนี้แต่ถ้ากดส้นเท้าก็คือกดตรงนี้ลงนะครับนะอันนี้ก็คือให้เรากดส้นเท้าลงหนึ่งครั้งนะครับ ชุบเสาเข็มขยับแล้วทุกอย่างกลไกตัวจักรตัวนี้ก็คือสภาพพร้อมใช้งานนะเราก็สามารถที่จะยกตีนผีขึ้นเพื่อเอาชิ้นงานเข้า เย็บได้เลยนะครับแล้วก็จะได้กดส้นเท้าเนี่ยก็คือแค่ ตอนครั้งแรกที่เราเปิดปิดสวิตช์ใช้งานมือใหม่นะครับเจอกันเยอะเลยนะ <laughs> ให้ระวังกันนิดนึงในกรณีที่ เวลาเราเริ่มต้นเย็บนะครับแล้วเรายังไม่ได้ป้อนชิ้นงานเข้าไประวังตัว เท้าเราเผลอไปเหยียบแล้วจักรวิ่งเส้นด้ายอาจจะมีการเข้าไปติดในตัวโรตารี่นะครับทำให้จักรมันฟ้องว่าตัวนี้จักรไม่สามารถหมุนได้เนี่ยมันจะฟ้องจะบอกนะอ่านะครับวิธีการแก้ไขผมก็มีวิธีการแก้ไขให้อยู่นะครับว่าก็อย่าให้มันเกิดขึ้นครับจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ทำงานจะได้ไม่สะดุดนะเราก็กดส้นเท้านะครับเพื่อยกตีนผีนะครับเห็นไหมกดส้นเท้าเพื่อยกตีนผีหรือใช้ดันเข่าไฟฟ้าเพื่อยกตีนผีก็ได้นะครับนะโอเค กดส้นเท้าเพื่อยกตีนผีป้อนชิ้นงานเข้าไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เย็บได้เลยนะครับนะ ตัวนี้ถอยหลังไฟฟ้านะครับชุบ อ่าเห็นไหม เงียบกริบดูฝีเข็มนะครับอยากจะโม้ เนียนกริบกริบ นะครับ